ปีนเขาขึ้นไปดูวิวหนองบัวลำภูที่ภูพานน้อยค่ะ
หนองบัวก็มีที่เที่ยวนะคะ
ใช่ค่ะ
มาเที่ยวกันได้นะคะพี่พี่
ตอนนี้เรามาเที่ยวแล้วก็มาไหว้พระแล้วก็จะมาเที่ยวข้าวที่ร้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> พูดเก่งจริง
ตอนนี้ยังไม่ถึง
อืมตอนนี้ยังไม่ถึงแล้ว
ป้า
พี่ต่อนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรที่แม่บอกอ่ะ
ดอกกระเจียวครับ
ใช่ ไหนคะ คุณหญิงเขาจะถ่ายรูป
เรียบร้อยพอนั่งปุ๊บเสียงมาเลย
นี่นะคะ คุณหญิงกวากับคุณหญิงไทย คุณหญิงน้อยเนาะ เห็นดอกกระเจียวไหมน่ะ เห็นไหมตรงป้ายเห็นไหม
นี่ไงที่ที่เราดูอยู่แล้ว
เหมือนจะยังไม่ถึงจุดชมวิวอยู่นู่น
ที่ต่อถ้าไปในน้าตายแน่
เมื่อยแล้วเนี่ย
ไม่อุ้มเมโม
ไม่
นี่มันครอบครัวสายลุยอุ้ยดูวิวดิมองไปข้างล่างเห็นวิวแบบ อือหือ
แม่จ๋าปวด
อือหือ
หนูต้องเดินตามไหมคะ
เดินสิแม่บอก
พ่ออย่าไปมันอันตราย กว่ากระไทยกระจออยู่นี่นะ พ่ออย่าไปมันอันตราย
เห็นจนฝนตกเอ้ยเธอไอโมจะหลุดแล้ว
เธออยู่ตรงนี้เห็นวิวแบบ พ่อมึงขาสั่น ไปยืนรอก่อนเดี๋ยวแม่ขอดูวิวแป๊บหนึ่ง คืออันนี้ไม่ได้ไปไกลนะคือกลัว
เมฆดำๆอันนั้นคือก้อนเมฆที่
นี่ก็คือวิวข้างล่าง อู้ตรงนู้นเมฆดำๆฝนกำลังตกอยู่นะคะดูดิ อยู่
ตะกวามาซ้อมเหรอให้เร็ว
<laughs>
ไม่เป็นค่ะเป็นหมา
อู้กระบองเพชรเยอะมากเลยอ่ะ มีมีดอกไม้ต้นไม้
สาธุ
สาธุค่ะ ค่ะลูกหลานมาเที่ยวนะคะปู
แล้วก็มีพ่อด้วย แม่กลัวหนูไปแล้ว
ธุค่ะ สาธุค่ะ นี่มันเป็นสถานที่แบบเหมือน
เลยค่ะตั้งแต่มา
โหสี่สิบเมตร
มีมีศาลานั่งพักด้วยเนี่ย พ่อมึงเขาอุ้มไอโมเขาบอกไม่ไหวแล้ว พ่อรู้ป่ะอันนี้เป็นการออกกำลังกายนะ โหดูวิวดิ ฝนตกอยู่ตรงนู้นนู่น
รอด้วยสิจ้าจะเหนื่อยแล้ว
จะเหนื่อยแล้วอะไรเป็นเด็กเป็นเล็ก
ขาจะเจอเหนื่อยปวดขาเรา
โอ้ยบ่นจัง เก่งว่ะ
เหนื่อยไหมโม
ไก่
เดินไหม
ดี
อุ้มหรือเดิน ไม่จับมือเดี๋ยวตก
นะ นักเลงไหมไม่เดินแบบไม่ใส่รองเท้าโคตรนักเลงเลย โอ้ย โอ้นี่ไงมีจุดพักอยู่เธอจุดพัก มีจุดพักเป็นละลอกละลอกสำหรับคนเหนื่อย
มันไกลเกินไปแล้ววะ
เธอพักรอตรงนี้ไหมล่ะ
คนมาทำไมวะ
อ้าวก็เขาก็มาเที่ยวดิ
เดินถึงแล้วเดี๋ยวพ่อให้เดิน นวดจะถึงแล้ว โอ้กูนึกสภาพขากลับไม่ได้เลย จะถึงแล้วเดี๋ยวโอ้โหเกือบตก
มีคนด้วย อืม โหท้องฟ้าสดใสแล้วไม่ตกแล้วฝั่งเราอะ หืม
นู่นนะมืด
มีควันดำๆ
อืม ฝนโหดูดิลูกเห็นวิวข้างล่างหมดเลยนะลูกเนาะ
โมเหนื่อยไหม
โมเหนื่อยไหม
แม่จ๋าป้าค่ะเละเละเอ
อืมแตงไทยต้องอยู่ตรงนี้ลูก
สถานที่เที่ยวปั่นจักรยานเนาะ
ก็มันจริงก็บอกแล้ว
อยู่
กำลังพ่อลูกรวมพลัง ป้าป้าเล็กจะสู้ ป้าเล็กค่ะนี้ไทยเราจะสู้ไปโย
มาค่อยๆเดินแม่จับ ต้องไปใกล้ อือ อือ
เอ็ม เค
ลูกไม่ชอบกิน เอ็ม เค
สุกี้
อ๋อไม่เคย
เธอ
เค เอฟ ซี
โอ้เอาเอาข้าวที่มันอิ่มสิเค
ไม่รู้อะไรก็ได้
เอฟซีมันไม่อิ่มนะมันแบบกินเล่นเฉยๆอยากกินอะไรกันเดี๋ยวไปหาร้านอาหารกินกันปะ
นี่แม่ กระเป๋า
ลงกันดีกว่านะลูกนะพี่ต่อบ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอู้ฮ่าฮ่า ดีดี อย่าวิ่งแตงไทย
คือกวางไม่ใช่หมา
ลานชมวิว
แล้วมีใครมาเชียร์ด้วยเนี่ย
สี่ศูนย์เก้า
เหมือนเมื่อกี้จะเห็นแตงไทยล้มด้วยใช่ไหม
ห้าคนหกคนพ่ออยู่คนเดียว
วัยรุ่น วัยรุ่น
อยากไปกิน
วัยรุ่น
แล้วก็ไปขับจักรยาน
วัยรุ่นบ้านสี่แสบ
แม่จ๋าอยากไปกินข้าวแล้วก็ไปปั่นจักรยาน
ไปหาอะไรกินป้าหิวละ
ไปไปไปหา
เห็นปะ
ฮะ
ตรงคาง
เดี๋ยวไหว้พระด้วยลูกสาธุ
ชาลู
นะดูตรงคาง
เออ ใช่สาธุค่ะ อ๋อรังผึ้งเหรอหรือรังต่อ
ไม่เหรอเหมือนเหมือนในเรื่องสาธุเลย
รังต่อ ทำไมอ่ะ
ก็มีพระหลวงหลวงพ่อมีพึ่งพึ่งทำรังตรงคางเนี่ยอันนี้ก็มี
ในเรื่องสาธุตรงไหน ตรง มองไม่เห็นเลยเห็นแต่เธอ หมายถึงไม่เห็นพระ
พระมีนม
พ่อยื่นมือออกไป